สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พามาดูช้างอีกแล้วครับเพื่อนๆ เกี่ยวข้าวโพดนะครับ มีเด็ดด้วยนะนี่เกี่ยวติดกันเลยนะครับ จะเลือกดูลำไหนก่อนดีครับเนี่ย มีรถเกี่ยวข้าวกับรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้มายิงหนูอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรถเกี่ยวก่อนนะ รถเกี่ยวข้าวก่อนนะ เฮ้ เกษตร อ๋อไปสักพัฒนานะครับ <laughs> รู้สึกว่าจะจะเคยถ่ายแล้วหรือเปล่าครับลำเนี่ย โอ้ยรูหนูนะพุนเลยนะครับเพื่อนๆนะ เออ โอ้ ฮีโน่ เจ โอ แปด ซี นะครับ นะอันนี้ข้าวโพดนะครับเนี่ย เลือกเอาเลยครับชอบค่ายไหนเนี่ยแต่ว่าอันนี้จะเก่าหน่อยนะครับเนี่ยประมาณสิบ โอ้โห งูเห่า เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย มีงูเห่าด้วยนะ งูงูเห่า โอ้ ตีตีตี งูเห่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะตีงูกันนะครับ งูเห่านะครับ เห่าหม้อนะ เดี๋ยว โอ้ โอ้ยหายนะครับเพื่อนๆระทึกเลยเมื่อกี้นี่ผมเกือบเหยียบเอาซะแล้ว โอ้เดินหากันมาสี่ห้าคนเนี่ยหางูไม่เจอเนี่ย โอ้ ฮะมาดูรถเกี่ยวกันต่อนะครับโอ้ ผม เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี่ อันนี้มีข้าวใช่ไหมครับเนี่ยมีอยู่เนาะ ข้าว แต่มองไปเนี่ยไม่เห็นเม็ดข้าวเลยเห็นแต่หญ้านะครับ ต้องเดินต้องเดินดูทางด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรถไม่ค่อยใหญ่นะครับมองดูจาก อันนี้ละ ปากเกี่ยวน่าจะประมาณสามเมตรนะครับ ตัวนวด ห้าจุดห้า อุ้ม สองจุดห้า ตันนะครับ เราดูจะเกี่ยวไหวไหมเนี่ยมีหญ้าขนาดนี้เลย อันนี้มาเกี่ยวหญ้านะครับไม่ได้มาเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่มีข้าวไหลเลยนะครับดูดิ โอ้ย เห็นใจครับเห็นใจชาวนาครับแบบนี้เนี่ย เพราะว่าแล้งนะครับน้ำ น่าจะหนูหรือเปล่าหนูนะ หนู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  เจอหนูอีกแล้ว นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นไปแล้ว นี่นี่ เอาเลย ไหนอ่ะ นี่นี่นี่ใช่ไหม นู่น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  ตีตี โอ้ยเหยียบเอา โอ้ยไม่ทันนะ โอ้ เรียบร้อยไหม โอ้ยหนูต้องขาวนะครับ โอ้ เนี่ย โอ้ยนึกว่าแต่จะเป็นหนูพุกใหญ่นะครับ โอ้ย แบบนี้ มีทั้งหนูทั้งงูนะป่านี้เนี่ย เจออีกแล้ว เดี๋ยวต้องคอยดูรอยสุดท้ายนะครับมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ย อันป่าข้าวโพดเนี่ยผมไม่ไปนะครับเจองูเห่านะครับ โอ้ย น่าจะรอยสุดท้ายนี่น่าจะเยอะอยู่นะครับเพราะว่าหนูมันจะไป รวมกันอยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวคอยดูร่องสุดท้ายด้วยนะ แต่อยู่ถึงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาดู เกษตร เกี่ยว ข้าวโพดต่อนะครับ แล้วคันนี้ยังไม่เคยเห็นนะครับเนี่ยโอ้ข้าวโพดออกดีครับผม ไปแล้วบุกป่าไปแล้ว เป็นเจ้าช้างนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะ น่าจะหลายปีแล้วนะครับเนี่ย เป็นตัวเดิน สิบสอง เอช จี นะครับ โซ่ สี่สิบแปด ข้อเหมือนเดิมนะครับ ถือว่ารถใหญ่นะครับผมนะ หน้าตาไม่ได้ยังยังหล่อเลยนะครับเนี่ย เป็น หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่โอ้นี่ห้า อันนี้เป็นห้าแถวเลยนะครับเนี่ย โอ้ ถือว่าเกี่ยวเกี่ยวได้เยอะครับ เพราะว่าที่ผมไปถ่ายบางคันก็มีสี่แถวนะครับ แต่ว่าอันนี้ห้าแถวเลยนะสองสี่แล้วหก แล้วมีหกนิ้วนะครับเนี่ยนิ้วมือเนี่ยจะมีหกนิ้ว โอ้ถือว่า จัดใหญ่ครับคันนี้ ง่ายอย่างรอเลยครับเนี่ย โอ้ผมนึกว่าจะมีแค่สี่แถวนะลำเนี่ย เป็นห้าแถวเลยนะครับ โอ้ โอ้ปากใหญ่มากเลยครับ <laughs> น่าจะสามเมตร สามเมตรยี่สิบนะครับ เพราะว่ามันมี มันมีห้าแถวนะครับนะ ตายละ โอ้ดูรถเกี่ยวข้าวนะครับนะ ผมว่าจะอยู่ถ่ายร้อยเสร็จเลยสงสัยจะไม่เสร็จแล้วครับเนี่ย ใหญ่มากเลยครับน่าจะ สี่สิบไร่แล้วนะครับเนี่ย โอ้ โหแต่แปลงอีบิ้งนี่ข้าวข้าวดีขึ้นมาหน่อยนะครับนะ แต่แต่บิ้งนี่ไม่มีเลยครับมีแต่หญ้านะครับนะ คันนี้ก็ตัวเดิน สิบสอง เอช จี เหมือนกันนะครับ โซ่ สี่สิบแปด ข้อแล้วก็ใบแท็ก แปดสิบ เซนโอ้ยหนู <laughs> เจออีกแล้วผมเนี่ย <laughs> หนูไม่เป็นไรนะครับถ้าเจอเป็นงูเนี่ยผมยุ่งเลยนะ <laughs> โอ้ย หนูไปเยอะนะแปลงนี้เนี่ย เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาจัดการนะ ผมจะมายิงหนูนะวันนี้ ไม่ใช่หนูในเมืองนะครับเป็นหนูนาแท้ๆเลยนะครับ <laughs> โอ้ โอ้ โหเป็นเกลียวดันเลยนะครับเนี่ย น่าน่าจะทำเกลียวมาใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถ รถเมื่อก่อนเนี่ย เกลียวเขาจะทำเป็นแบบ แบบผู้โปนะครับแบบปุบแบบโปไม่ได้ดันแบบนี้นะครับ ผมไม่กล้าไปใกล้คันนาเลยนะ เสียวครับงูเยอะ สงสัยจะเจอแล้วครับเนี่ย เด็ก จะเจอแล้วนะผมไม่มีไม้เลยเนี่ย ไหนอะ เข้ารู้เปล่า เจอไม่เจอเจอแล้วเอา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 นี่นี่นี่ไปแล้วไปแล้ว เอาเอา เอาเอาตีไม่ถูกเอาแล้ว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  ไหนอะ นี่แหละอยู่ในนี่แหละ อะไร ฟางหรืออะไรโอ้นี่นี่นี่จุกจิกจุกจิกเรียบร้อยไหม โดนหรือเปล่า นู่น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  นู่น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  นี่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 ไปดูแล้วโอ้ยไปวิ่งนี่แล้วนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวรอยนี่ โอ้ เรียบร้อยเลย หายเข้ากีบเมฆไปแล้วครับเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่ทันนะครับเพื่อนๆนะตัวนี้เนี่ยโอ้ยเสียดายครับ โอ้ดูเนี่ยผมมองมานึกว่าตัวอะไรครับยาวๆเนี่ยโอ้ เสร็จหมานะครับเนี่ย โอ้ผมเห็นหมามันไล่อยู่นะครับสองตัวเนี่ย นี่ฝีมือหมาสีหมอกเนี่ยครับเนี่ย อ่ะน้อง โอ้ตัวเบิ่มเลยครับ โอ้ อ่ะร้อยสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆ จะเจอหรือเปล่าแจ็คพอตเนี่ย ผมได้แล้วนะนี่นะ เจอไม่เจอ โอ้ไม่มีนะครับ โอ้ไม่เจอนะครับเสียดายมากเลย <laughs> ไปละ ไม่น่าจะมีนะครับ โอเคนะครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ